มาต่อกันด้วยภาพบรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันนี้นำมาฝากกันนะคะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
มูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก โดยรายได้จากการแข่งขันหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะนำไปใช้สนับสนุนงานสาธารณประโยชน์เพื่อผู้สูงอายุ ในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุยากจนด้อยโอกาสขาดแคลนที่พึ่งเป็นสำคัญ ตลอดจนโครงการอีก 14 โครงการของมูลนิธิ